สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาขอโชคนะครับ กับแม่ย่าตะเคียนทองนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ วันนี้เดินทางมาก็มาหลายครั้งนะครับ ที่มาจุดธูปบางครั้งก็เข้าสามตัวเลยนะครับ เข้าสามตัว บางครั้งก็สองตัวนะครับ บางท่านก็คลิป บางคนอาจจะไม่ได้ดูนะครับ บางคลิปนะครับ อาจจะไม่ดูกับจอมปลวกนะครับ จอมปลวกขึ้นกับ เจ้าแม่เลยนะครับ สังเกตดูนะครับนี่ กินชุดเจ้าแม่ไปแล้วนะครับ ผมได้มีการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ จุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคจากท่านขอพึ่งพาบุญบารมีนะครับ เดี๋ยวจะทาแป้งด้วยนะครับ ทาแป้งด้วย หอมนะครับหอมหอม ทาแป้ง อืม ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ โอ้ลมแรงมากนะครับ โอ้ อาเจ้าแม่เอ้ยกินน้ำกินท่านะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ลมแรงมากนะครับ พญาจอมปลวกเจ้าแม่นะครับ เดี๋ยวมาส่องธูปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปส่องนู่นกันนะครับ ธูปตัวแรกนะครับ อืม นี่ ท่านผู้ชม แปด อือหือ แปดเจ็ดหรือเปล่า เลขสวยนะครับ เลขสวย เลขสวยมากนะครับ แปดสาม แปดสามนะครับ แปดสาม ลมแรงมากนะครับ แปดสามนะครับ แปดสาม แปดสาม อืม ตัวที่สี่นี้เป็นอะไรเนาะครับ เดี๋ยวเราไปส่องที่จอมปลวกนะครับ แล้วกลับมาดูจุดนี้นะครับ แปดสามนะครับ ตัวที่สามจะเป็นอะไรนะครับ แปดสามเราจะเป็นแปดแปดเป็นตัวเดียวกันนะครับนี่ แปดสาม ดูที่จอมปลวกนะครับ ท่านได้เห็นเป็นตัวไหนนะครับ ห้านะครับ ผมเห็นทำไมห้า ห้าชัดมากนะครับห้านี่เลขห้านี่เยอะจริงๆนะครับ ห้าจะมาอีกหรือเปล่านะครับห้าจะมาอีกหรือเปล่านะครับ ห้าจะมาอีกหรือเปล่า สาธุเจ้าแม่เอ้ย เจ้าที่เจ้าทางพญาจอมปลวกพญาเจ้าแม่ตะเคียนให้ลูกให้หลานเถิด ให้ลูกให้หลานเถิดสาธุเอางามๆเอางามๆ ขึ้นตัวตรงๆเลย ห้านะครับ ห้าชัดนะครับนี่ผมเห็นจริงๆนะครับนี่เลขห้านะครับนี่ห้าเลยนะครับนี่เลขห้านี่ เลขห้า อันนี้ก็ห้า นี่ห้า ห้าชัดนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าใกล้ๆนะครับแต่แต่ชัดจริงๆนะครับไม่ได้โกหกเห็นเห็นก็บอกว่าเห็นนะครับเห็นก็บอกว่าเห็น เห็นแบบไหนก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ ห้านะครับห้าชัดมากนะครับ เห็นเลขห้านะครับ แต่ว่านี่เลขแปดชัดนะครับ นี่เลขแปดนี่เลขแปดนอนอยู่นี่แปดห้าแปดห้านี่ผมเห็นจริงๆนะครับแปดห้า เดี๋ยวไปดูธูปเสี่ยงทายนะครับธูปเสี่ยงทาย ธูปเสี่ยงทายนะครับธูปเสี่ยงทาย แปดสามนะครับแปดสามห้านะครับ เหมือนกันเลยนี่ แปดสามห้านะครับ ผมไม่ได้เมคตัวเลขนะครับ นี่ตัวล่างเป็นแปดห้านะครับ แปดสามห้า แปดสามห้านะครับแปดสามห้าท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ หรือจะเป็นเลขที่พญาจอมปลวกนะครับ เลขห้านะครับ ชัด อ้าว โอเคนะครับ โอเคนะครับ แปดสามห้า นี่ นะครับ โอ้ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ นี่ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ดูนะครับ บริวารเยอะเลยนะครับ บริวาร นี่ บริวารเยอะจริงๆนะครับ โอ้ ชุดของท่านนะครับ สวยงามนะครับ แสดงว่าต้องมีคนถูกนะครับ มีคนถูกแน่นอน นี่ ร่องรอย ไป โอ้ลมแรง ตัวเลขนะครับ สวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ ชุดก็สวย คุณเจ้าแม่ก็สวยนะครับ อาท่านใดชอบนะครับ เลขนะครับ แปดสามห้านะครับ ผมย้ำนะครับ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะออกทุกตัวนะครับ ตัวเลขที่บอกไป ท่านใดเห็นนอกเหนือจากผมนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ สำหรับธูปเสี่ยงทายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แปดสามห้านะครับ ผมสำหรับส่วนตัวผมเห็นเลขห้านะครับ ที่จอมปลวกเห็นชัดเลยนะครับ